พลเอกสุรเชษฐ์ ชัยวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันพุธที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อตรวจเยี่ยมการเปิดคลินิกฟุตบอลตามโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กระทรวงศึกษาธิการได้นำนโยบายของคณะกรรมการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาเป็นแนวทางการขับเคลื่อนการด้านคุณภาพการศึกษา ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม อย่างต่อเนื่อง กระทรวงศึกษาธิการจึงได้จัดโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนตามความถนัดและความสนใจในหลักสูตรวิทยาศาสตร์กีฬา และศิลปะกีฬา รวมถึงได้พัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ ความรู้คุณธรรมนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน อีกทั้งยังเป็นการร่วมสร้างแรงบันดาลใจและความสนใจด้านกีฬา และเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหรือซิโก้หัวหน้าสตาฟโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทย ให้ความรู้และเทคนิคในการพัฒนาการด้านฟุตบอลให้กับเยาวชนในพื้นที่ นับเป็นมิติใหม่ที่ดีในการบูรณาการความร่วมมือกันในทุกภาคส่วน ที่จะขับเคลื่อนการนำกีฬาสู่ระบบการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวสรุปถึงโครงการนี้ว่า เป็นจุดประกายความฝัน มุ่งมั่นสู่อนาคต ปรากฏสู่ความสำเร็จ ซึ่งจะช่วยให้เด็กได้เรียนวิชาควบคู่กับการเล่นกีฬา ตามความถนัดทั่วทุกพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ได้กล่าวให้กำลังใจให้แก่นักเรียน นักกีฬาทุกคน และแสดงความชื่นชมทุกท่านในความทุ่มเทเสียสละ มุ่งมั่นตั้งใจร่วมมือการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ก้าวหน้าและเกิดประโยชน์โดยตรงต่อเยาวชนอันเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของประเทศ ส่งผลต่อการลดความเหลื่อมล้ำ รวมถึงส่งเสริมความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เข้มแข็ง สู่การสร้างสันติสุขให้ยั่งยืน